ตึงเปียครับกล่าวสวัสดีนะครับคอบอลทุกท่านเลยละกันนะครับก็มาพบกันเป็นประจำนะครับแบบนี้สำหรับฟุตบอลมันๆนะครับประจำหน้าช่องวันละหนึ่งทีมหน้ากล้องครับสำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับก็เป็นค่ำคืนวันพุธที่แปดพฤษภาคมนะครับก็จัดให้แบบจุกๆนะครับสำหรับในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัวการันตีนะครับหรือแม้กระทั่งตัววีนะครับเมื่อวานนี้อันอารีไคโลทางด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับแล้วก็ทางด้านของเบซิตัสมาครบมาเต็มรวมถึงทางด้านชุดโครงการอัลบั้มสามเมื่อวานนี้ครับแตกกันยกตีนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีครับกับเพื่อนๆสมาชิกใหม่ครับที่เข้ามากว่าสิบท่านด้วยเมื่อวานนี้นะครับบอกแล้วนะครับว่าปกร้อยเปอร์เมื่อวานนี้จะไม่ทำให้ผิดหวังครับส่วนใครที่อยากจะรับตัวปกร้อยเปอร์แบบนี้มีให้ทุกวันนะง่ายๆเลยละกันนะครับใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับจะวางลิงก์ทางเข้าไว้ให้ครับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันพร้อมรับเสื้อกีฬาสวยๆแบบนี้นะครับไปใส่คนละหนึ่งตัวกันเพื่อนส่วนค่ำคืนวันนี้ครับหนึ่งทีมหน้ากล้องประจำค่ำคืนวันนี้นะครับก็เป็นคู่ไหนไปไม่ได้ครับนอกจากครับทางด้านของในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับรอบรองชนะเลิศอีกหนึ่งคู่นัดตัดสินนั่นเองครับเวลาตีสองตรงครับเป็นบิ๊กแมตช์ครับระหว่างทางด้านเจ้าถิ่นนะครับยอดทีมจากลีกนะครับลาลิก้าสเปนนะครับอย่างทางด้านนะครับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับอ่าพูดง่ายๆเกมนี้จะเปิดสนามซานติอาโกเบดาบิวครับต้อนรับการมาเยือนนะครับของทางด้านเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับยอดทีมครับจากด้านบุนเดสลีกาเยอรมันนั่นเองครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าผลงานในยกแรกครับที่สนามอาริอันอารีนานะครับปรากฏว่าเป็นการเสมอไหนเสมอกันไปสองประตูสองแบบสุดมันเลยทีเดียวครับก็วันนี้เนี่ยใครที่สามารถเก็บชัยชนะได้จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนั่นเองครับส่วนถ้าเสมอไหนเสมอกันในเก้าสิบนาทีครับต่อเวลาพิเศษนั่นเองครับเราดูหน้าผลงานนะครับของทางด้านเจ้าถิ่นราชันลูกขาวเรอัลมาดริดกันก่อนเลยละกันนะครับในการคุมทีมของคาร์โลอันเชลติครับก็ถือว่าห้าเกมหลังสุดนะครับรวมทุกรายการครับไร้พ่ายเป็นการชนะสามเสมอสองเกมล่าสุดเปิดบ้านอัดทางด้านของคาร์ดิฟในเกมลีกไปแบบขาดลอยครับถึงสามประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวนะครับส่วนในด้านสภาพความพร้อมของทีมวันนี้ครับจะทางต้องรอเช็คฟิตทางด้านของออเรเลียงชูอาเมอร์นี่นะครับรายเดียวเท่านั้นที่เหลือเนี่ยพร้อมลงสนามเต็มระบบครับไม่ว่าจะเป็นในด้านผู้รักษาประตูอย่างลูนินนะครับแนวรับเป็นนาโชยืนคู่กับลูดิเกอร์ครับวิงแบ็กสองฝั่งวันนี้ซ้ายเป็นเบนดี้ขวาเป็นคาวาคาวครับส่วนมิดฟิลด์แดนกลางครับก็นำทีมโดยทางด้านของนะครับโทนี่โค้ดเฟเดริโกบันเบนเดคามาวิงก้าครับแล้วก็สามประสานแนวรุกครับจูดเบลลิงแฮมครับทางด้านของเวเนซุจูเนียร์ครับและทางด้านของโรดิโก้ครับพร้อมลงล่าตาข่ายในเกมนี้นั่นเองครับส่วนหน้าทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างด้านเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับในการทำทีมของโทมัสทูเคิลครับก็ถือว่าผลงานห้าเกมหลังสุดครับรวมทุกรายการเป็นการชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมล่าสุดในลีกเนี่ยพลาดท่านะครับบุกไปแพ้ทางด้านของม้าขาวสตุ๊ตการ์ดนะไปถึงสามประตูต่อหนึ่งเลยทีเดียวครับส่วนสภาพความพร้อมของทีมวันนี้ครับทางด้านของโทมัสทูเคิลนะครับก็ต้องรอเช็คฟิตทางด้านของมัตไทเดอร์ลีกครับกับทางด้านของเอริกไดเออร์แนวรับครับแล้วก็มีตัวเจ็บอย่างด้านโคแมนกับแซกกานาบี้ด้วยนะครับว่าจะพร้อมลงสนามในเกมนัดนี้หรือเปล่าครับส่วนวันนี้เนี่ยประตูก็จะเป็นทางด้านของมานูเอลนอยเออร์เช่นเดิมครับแนวรับเป็นอูบาเมกาโน่ครับที่หายจากการบาดเจ็บครับลงคู่กับคิมมินแจนั่นเองครับวิงแบ็กสองฝั่งซ้ายเป็นเดวี่ขวาเป็นโจชัวคิมมิดครับแล้วก็มิดฟิลด์แดนกลางครับโคลัดไลเมอร์ยืนคู่กับกอเรสกาครับแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรุกอย่างด้านนะโทมัสมูเลอร์นั่นเองครับและสามประสานแนวรุกวันนี้ครับนำทีมโดยทางด้านของเลรอยซาเน่ครับที่ซัดประตูครับในนัดที่แล้วครับซ้ายเป็นทางด้านของจามามูเซล่าหน้าเป้าเป็นหัวหอกชาวอังกฤษครับอย่างด้านแฮร์รี่เคนครับพร้อมลงเป็นตัวจบสกอร์ในเกมนี้นั่นเองครับ คู่นี้ก่อนเกมครับสื่อต่างประเทศครับเขามองว่าถึงภาษีทางด้านของเจ้าถิ่นนะครับอย่างนั้นทัพราชันชุดขาวเรอัลมาดริดกับการที่กลับไปเล่นท่ามกลางเสียงเชียร์แฟนบอลนะครับในซานติอาโกเบร์นาบิวครับกับเงื่อนไขวันนี้จะต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นนะครับหนึ่งประตูสองประตูสามประตูแฟนๆทางบ้าน happy ครับแต่ถ้าเสมอไหนเสมอกันหรือว่าแพ้นะครับแฟนๆทางบ้านไม่โอเคนั่นเองครับซึ่งผมบอกเลยนะถ้าวัดถึงกึ๋นหรือว่าถึงประสบการณ์แล้วนะครับมันเป็นรายการแชมเปี้ยนลีกครับก็ต้องบอกเลยครับวันนี้ครับมาดริดได้เปรียบในทุกๆมุมครับแต่ถ้าพูดถึงว่าเกมนัดแรกบาเยิร์นสู้มาดริดได้ไหมก็ต้องบอกเลยว่าสูสีกันมากๆครับเกมนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับผมขอเชื่อในภาษีแล้วกันนะครับแล้วก็ประสบการณ์นะครับในรายการแชมเปี้ยนลีกของราชาชุดขาวเรอัลมาดริดครับยังไงหนึ่งทีมหน้ากล้องครับประจำค่ำคืนวันนี้นะครับขอมองไปที่ทางด้านเจ้าถิ่นนะครับอย่างด้านทัพราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเกมนี้ปิดประตูแพ้ครับไม่เปิดบ้านเสมอก็เปิดบ้านชนะเลยสำหรับค่ำคืนวันนี้เพื่อนและนี่คือฟุตบอลมันๆนะประจำหน้าช่องประจำค่ำคืนวันนี้ครับชอบจัดผัดสวนนะครับส่วนใครที่อยากจะได้ปกร้อยเปอร์ประจำค่ำคืนวันนี้สำหรับคนเข้าใหม่ครับง่ายๆเลยละกันนะใต้คลิปวิดีโอครับจะวางลิงก์ทางเข้าไว้ให้ครับบอกเลยนะครับว่าบ้านหลังนี้กล้านำและกล้าคืนไม่ขายฝันไม่เน้นน้ำลายแน่นอนนะครับส่วนค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ท่านโชคดีครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ